ท่านผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่านและก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนต่อเกี่ยวกับเรื่องหน่วยกิจวัตรประจำวันและการระวังอันตรายนะคะ เด็กๆดูนะคะ การป้องกันอุบัติเหตุนะคะ ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนะคะอันแรกเลยก็คือการเล่นของเล่นนะคะ เด็กๆต้องดูแล้วก็รู้จักวิธีการเล่นของเล่น การเล่นของเล่นก็คือ สมมติกระดานลื่นเด็กๆเวลาขึ้นต้องขึ้นตรงบันไดแล้วก็ ลื่นลงมานะคะ ในระหว่างที่ลื่นลงมาเนี่ยจะต้องไม่มีเด็กที่มายืนขวางทาง ถ้าเด็กๆยืนขวางทางเนี่ยก็จะทำให้เกิดอะไรคะ เกิดอุบัติเหตุนะคะ ไปชนเพื่อน หรือเพื่อนกำลังจะลื่นลงมา แล้วอีกคนนึงทำไมย้อนสอนขึ้นไปไปชนกันได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ การเล่นยิงช้าก็เหมือนกัน เวลาเด็กๆเล่นยิงช้า ก็ต้องทำไมคะ ดูหน้าดูหลังว่ามีใครมายืนขวางทางไหม ถ้าไม่มีใครมายืนขวางทางนะเราก็สามารถที่จะแฝงได้ ถ้าเราแฝงแรงเกินไป ก็ทำไมคะ เกิดอุบัติเหตุได้ทำให้ หล่นลงมาได้นะคะ หรือเพื่อนไปยืนขวางทางอยู่ เราแกว่งไปแกว่งมาก็ไปทำไมคะ ไปชนเพื่อนทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ ต่อไป เล่นกระดานลื่นก็เหมือนกันนะคะ เด็กๆก็ดูนะกระดานกระดกเวลาเล่นต้องเล่นกี่คน 2 คนไปเล่นคนเดียวได้ไหม ไม่ได้ มันจะทำให้กระดานทำไมคะ กระดกลงมาทำให้ขาไปทำไมคะ กระแทกแล้วก็เกิดอันตรายนะคะ ต่อไปการขึ้นลงบันไดก็เหมือนกัน เวลาเด็กๆขึ้นลงบันได เด็กๆชอบมาก เวลาขึ้นลงบันไดไม่ลงตามขั้นบันไดทำไม กระโดดลงมา กระโดดลงมาทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ เวลาขึ้นลงบันไดเด็กๆก็ต้องดูด้วยทำไมคะ ค่อยๆเดินขึ้นลงขึ้นนะคะ ทีนี้การเล่นบาร์โหนบาร์ก็เหมือนกันเด็กๆดู ผู้ทำไมคะ ยืนโหนไปโหนมา อันนี้ทำไมยืนให้ถูกวิธีจะทำให้เกิดอันตรายนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูการบ้านนะของ teacher นะคะ วันนี้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
Okay, guys, we were going to talk about our homework. For today, it will be the activities. Get your book exactly the same as this one. Open on page 1. We were going to do it together. Cross out the picture that have nothing. Nothing means zero. There is nothing. First one, which one has no socks? Cross out. Which one has no fish? Cross out. Which one has no salad? Cross out. Which one has no picture? Cross out. No cross out, color the picture. Color, color, color. Do not forget to write your name and class in English.
เด็กๆดูนะคะ การบ้านภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆดูอันไหนที่มันไม่มีภาพ อันนี้ให้ทำไมคะ กากบาทลงมา อันนี้เป็นรูปปลาอยู่ในนี้ไม่กากบาทอันนี้ลงมา อันนี้มีภาพเราไม่นั่น เรากากบาทลงมา กากบาทลงมา แล้วก็ระบายสีภาพ ที่มีภาพ แล้วอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเป็นภาษาอังกฤษค่ะ